สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาลปีที่ สามทับหนึ่ง พบกับคุณครูก้อย คุณครูละออทิพย์กุคุณทศ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ของเล่นของใช้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ วันนี้คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆค่ะ รอบแรกให้เด็กให้เด็กๆฟังคุณครูก่อนนะคะ รอบที่สองเด็กๆอ่านและออกเสียงตามคุณครูนะคะไปค่ะ รอบแรกฟังก่อนนะคะ คำคล้องจอง ของเล่นของใช้ ของเล่นของใช้ อย่าให้เกะกะ อย่าได้ลดละ มองแล้วน่าดู หนูจ๋าเร็วไว มาช่วยคุณครู เก็บของใส่ตู้ ไม่รกรุงรัง รอบที่สองเด็กๆอ่านและออกเสียงตามคุณครูนะคะคำคล้องจอง ของเล่นของใช้ ของเล่นของใช้ อย่าให้เกะกะ อย่าได้ลดละ มองแล้วน่าดู หนูจ๋าเร็วไว มาช่วยคุณครู เก็บของใส่ตู้ ไม่รกรุงรัง เก่งมากค่ะเด็กๆ ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ จากคำคล้องจองที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ เด็กๆคิดว่าคำคล้องจองนั้นเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ ช่วยกันคิดนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อืม คำคล้องจองนะคะ เกี่ยวกับของเล่นของใช้ค่ะ แล้วก็ในเนื้อหาของคำคล้องจองบอกว่าเมื่อใช้แล้วอย่าปล่อยให้เกะกะ ต้องเก็บใส่ตู้หรือเก็บให้เป็นระเบียบค่ะ จะได้ไม่รกรุงรังนะคะเด็กๆ ต่อไปเราไปรู้จักกับความหมายและประเภทของของเล่นของใช้กันค่ะ เรามาดูความหมายของของเล่นกันค่ะ ของเล่นนะคะ หมายถึงสิ่งต่างๆที่เราใช้เล่น เพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน เกิดการเรียนรู้แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆของเด็กๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ และสติปัญญาค่ะ ของเล่นก็มีอยู่หลายประเภทเลยนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับของเล่นแต่ละประเภทกันค่ะ โดยที่แบ่งจากวัสดุที่ทำของเล่นนะคะ ของเล่นที่ทำจากผ้าค่ะ ก็จะมีลักษณะนุ่มมือ เช่น ตุ๊กตา หุ่นมือ ลูกเต๋าผ้าค่ะ ของเล่นที่ทำจากพลาสติกค่ะ จะมีน้ำหนักเบา เช่น ตัวต่อ ชุดเครื่องครัว รถของเล่นค่ะ ของเล่นที่ทำมาจากไม้ก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าของเล่นที่ทำมาจากพลาสติกนะคะ เพราะว่าทำมาจากไม้เลย เช่น ไม้บล็อกต่างๆค่ะ ของเล่นที่ทำมาจากโลหะ ก็จะมีความแข็งแรงคงทนค่ะ เช่น หุ่นยนต์ ระนาดเพลงของเล่น รถยนต์ของเล่นค่ะ ต่อไปเรามาดูความหมายของของใช้กันค่ะ ของใช้หมายถึงสิ่งของต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ของใช้ทำให้เราได้รับความสะดวกสบายค่ะ ของใช้ก็มีการแยกประเภทเหมือนกันนะคะ คือของใช้ส่วนตัวกับของใช้ส่วนรวมค่ะ เรามาดูของใช้ส่วนตัวกันก่อนนะคะ ของใช้ส่วนตัวหมายถึงสิ่งของเครื่องใช้เฉพาะบุคคล ไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นเพื่อป้องกันโรคติดต่อต่างๆค่ะเด็กๆ เด็กๆลองช่วยกันคิดนะคะว่าเด็กๆมีของใช้ส่วนตัวอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวเราไปเฉลยกันค่ะ ของใช้ส่วนตัวก็เช่น ช้อนส้อม แก้ว แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า แล้วก็หวีค่ะ ไม่ควรใช้ร่วมกับคนอื่นนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูของใช้ส่วนรวมกันค่ะ ของใช้ส่วนรวมหมายถึงสิ่งของที่สามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้ และแบ่งปันกันใช้ได้ค่ะ เด็กๆช่วยกันคิดนะคะว่าของใช้ส่วนรวมที่เราสามารถแบ่งปันใช้กับคนอื่นได้ ใช้กับเพื่อนๆได้มีอะไรบ้างนะ ของใช้ส่วนรวมที่เด็กๆสามารถแบ่งปันใช้กับเพื่อนๆได้หรือใช้กับคนอื่นได้นะคะ ก็มีดินสอ มียางลบ มีสี มีกรรไกร มีพัดลม มีถังขยะ มีนาฬิกาแขวนผนังค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้รู้จักกับของเล่นของใช้ไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีคำศัพท์มาฝากค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ คำว่าตุ๊กตาค่ะ คำศัพท์คำที่สองค่ะ คำว่าลูกบอลค่ะ คำศัพท์คำที่สามค่ะ คำว่ารถยนต์ คำศัพท์คำที่สี่ คำว่ารถไฟค่ะ คำศัพท์คำที่ห้า คำว่าเครื่องบินค่ะ ต่อไปเป็นภาระงานของเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประ แล้วโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำศัพท์นะคะ แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามด้วยค่ะ ตัวอย่างค่ะ รูปภาพคือลูกบอล คุณครูก็โยงลูกบอลไปหาคำศัพท์คำว่าลูกบอลค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย